โครงงานวิทยาศาสตร์ประถมวัย ตามวัฏจักรสืบเสาะป๊อปคอร์นแสนอร่อย เป็นการเรียนรู้จากการเรียนการสอนในห้องเรียน ของนักเรียนชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยง ตามแนวทางโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยง ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลบ้านหินโงม อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ มีวินัย ใจอาสา กายาสมบูรณ์ โรงเรียนบ้านน้ำเที่ยง ส่งเสริมให้ครูเห็นความสำคัญของการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยเน้นเด็กเป็นสำคัญ จากการเรียนผ่านการเล่น โดยลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง และการเรียนรู้รายกลุ่ม สร้างโอกาสให้เด็กได้รับประสบการณ์ตรง เล่นและปฏิบัติอย่างเป็นสุข ภายใต้โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย การทำโครงงานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ ในสิ่งที่ตนเองอยากรู้ และให้ความสนใจ เป็นการหาคำตอบที่ในสิ่งที่ผู้เรียนสงสัย หรืออยากรู้ด้วยตนเอง โดยการใช้กระบวนการทดลองและปฏิบัติการสืบเสาะค้นหาคำตอบ จากหน่วยการเรียนรู้เรื่องอาหารดีมีประโยชน์ จากการที่ครูได้พาเด็กๆทำแซนด์วิชแสนอร่อยแล้ว ครูได้พาเด็กๆไปสำรวจร้านค้าในบริเวณโรงเรียน สำรวจดูว่าในแต่ละวัน แม่ค้าได้นำอาหารอะไรมาขายที่โรงเรียนบ้าง เป็นอาหารที่มีประโยชน์กับตัวเราหรือไม่ เด็กๆจึงให้ความสนใจกับป๊อปคอร์น จึงเกิดความสงสัยว่าป๊อปคอร์นทำมาจากอะไร ทำไมมีรสชาติที่หวานและกรอบอร่อย ครูและเด็กตกลงร่วมกันที่จะศึกษาป๊อปคอร์นทำมาจากอะไร จึงได้วางแผนทำโครงงานจากคำถามของเด็กที่สนใจและอยากรู้ จึงเป็นที่มาของโครงงานป๊อปคอร์นแสนอร่อย ขั้นที่ 1 คำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ ครูและเด็กสนทนาร่วมกันเกี่ยวกับป๊อปคอร์นที่เด็กให้ความสนใจ ว่าป๊อปคอร์นทำมาจากอะไร และมีรสชาติหวานอร่อย คำถามที่เด็กๆให้ความสนใจมีดังนี้ เด็กๆจึงเลือกคำถามที่เด็กสนใจมากที่สุดคือ ป๊อปคอร์นทำมาจากอะไร ขั้นที่ 2 รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน จุดประสงค์เพื่อศึกษาว่าป๊อปคอร์นทำมาจากอะไร ครูและเด็กสนทนาร่วมกันว่าป๊อปคอร์นทำมาจากอะไร โดยครูให้เด็กเล่าประสบการณ์เดิมของเด็ก ว่าเคยรับประทานป๊อปคอร์นหรือไม่ ขั้นที่ 3 ทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะ ครูสนทนากับเด็กโดยใช้คำถามว่า เด็กๆมีวิธีการหาคำตอบจากที่ไหนได้บ้าง ถึงจะทราบว่าป๊อปคอร์นทำมาจากอะไร จากข้อสันนิษฐานที่เราได้คาดคะเนคำตอบไว้ เด็กๆสืบเสาะหาความรู้เรื่องป๊อปคอร์นทำมาจากอะไรใน YouTube ครูและเด็กร่วมกันออกแบบการทดลองป๊อปคอร์นทำมาจากอะไร มีวิธีการทำอย่างไร และมีวัตถุดิบอุปกรณ์อะไรบ้างที่ใช้ในการทดลอง โดยแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ป๊อปคอร์นทำมาจากเมล็ดถั่วเขียว กลุ่มที่ 2 ป๊อปคอร์นทำมาจากเมล็ดข้าวโพด กลุ่มที่ 3 ป๊อปคอร์นทำมาจากข้าวเปลือก แต่ละกลุ่มออกแบบการทดลอง โดยจะใช้ส่วนผสมที่เหมือนกัน จะต่างกันที่วัตถุดิบที่แต่ละกลุ่มสันนิษฐานว่าป๊อปคอร์นทำมาจากอะไร เมื่อครูและเด็กร่วมกันออกแบบการทดลองแล้ว จากนั้นก็ทำการทดลอง โดยเริ่มจากการทดลองของกลุ่มที่ 1 ป๊อปคอร์นทำมาจากเมล็ดถั่วเขียว วิธีการทดลองคือ 1. ตั้งกระทะใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืช 3 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทรายขาว 3 ช้อนโต๊ะ ใส่เนย 3 ช้อนโต๊ะ 2. คนให้เนยละลาย เมื่อละลายใส่เมล็ดถั่วเขียว 1 ถ้วย ตามลงไป คนให้เข้ากัน 3. ปิดฝากระทะ คอยเขย่ากระทะ เพื่อให้ความร้อนกระจายอย่างทั่วถึง 4. สังเกตการเปลี่ยนแปลงของเมล็ดถั่วเขียว การทดลองกลุ่มที่ 2 ใส่ส่วนผสมที่เตรียมไว้ลงในกระทะ คนให้เนยละลาย แล้วใส่เมล็ดข้าวโพดลงไป คนให้เข้ากัน ปิดฝากระทะ คอยเขย่าและสังเกตการเปลี่ยนแปลง การทดลองกลุ่มที่ 3 ใส่ส่วนผสมที่เตรียมไว้ลงในกระทะ คนให้เนยละลาย แล้วใส่ข้าวเปลือกลงไป คนให้เข้ากัน ปิดฝากระทะ คอยเขย่าและสังเกตการเปลี่ยนแปลง
เป็นไหมนี่
ผลการทดลองของ 3 กลุ่ม เด็กแต่ละกลุ่มสังเกตและบันทึกผลการทดลอง ตามวิธีที่กลุ่มของตนเองได้ออกแบบไว้ ผลการทดลองของกลุ่มที่ 1 พบว่า เมื่อส่วนผสมในกระทะเดือด เมล็ดถั่วเขียวไม่มีการเปลี่ยนแปลง ยังเป็นเมล็ดถั่วเขียวเหมือนเดิม เมล็ดถั่วเขียวไม่สุก รับประทานไม่ได้ ผลการทดลองของกลุ่มที่ 2 พบว่า เมื่อส่วนผสมในกระทะเดือด เมล็ดข้าวโพดเริ่มแตกตัวเป็นสีขาว และสีเหลือง มีเสียงแตกของเมล็ดข้าวโพดที่อยู่ในกระทะ เมล็ดข้าวโพดแตกตัวเป็นป๊อปคอร์น รับประทานได้ มีรสหวาน ผลการทดลองของกลุ่มที่ 3 พบว่า เมื่อส่วนผสมในกระทะเดือด ข้าวเปลือกเริ่มแตกออกเป็นสีขาว บางเม็ดไม่แตก เมื่อเปิดฝากระทะออก ข้าวที่แตกเหนียวติดกับข้าวเปลือก และส่วนผสมที่ละลาย ติดกันเป็นก้อน ข้าวเปลือกแตกตัวเป็นข้าวตอก รับประทานได้ ขั้นที่ 5 บันทึกผลการทดลอง เด็กบันทึกผลการทดลองที่กลุ่มตนเองได้ออกแบบไว้ ด้วยการวาดภาพ ลงในแบบบันทึกของการทดลองของกลุ่มตนเอง และร่วมกันรายงานในการทดลองของแต่ละกลุ่ม ขั้นที่ 6 สรุปและอภิปรายผล โดยให้เด็กได้ออกมาอภิปรายผลการทดลอง และขั้นตอนว่าได้ผลจากการทดลองอย่างไร โดยใช้ตารางสรุปผลการทดลอง เมื่อได้ทำการทดลองแล้ว ผลการคาดคะเนคำตอบจาก 3 กลุ่ม เด็กๆได้พบความรู้ใหม่ด้วยตนเอง สรุปผลการทดลองทำให้เด็กๆรู้ว่า ป๊อปคอร์นไม่ได้ทำมาจากเมล็ดถั่วเขียว แต่ป๊อปคอร์นทำมาจากเมล็ดข้าวโพดดิบโดยผ่านการคั่ว
มันจะกลายเป็นป๊อปคอร์น
เมื่อถึงขั้นตอนสุดท้ายของการทดลอง ป๊อปคอร์นทำมาจากอะไร เด็กๆได้ชิมป๊อปคอร์นที่ตนเองได้ทดลองด้วยตนเองแล้ว เด็กๆก็มีคำถามขึ้นว่า ถ้าป๊อปคอร์นเป็นรสช็อกโกแลตคงจะอร่อยมาก เด็กๆอยากทดลองทำป๊อปคอร์นให้เป็นรสช็อกโกแลตและเพิ่มสีสันให้กับป๊อปคอร์น ครูและเด็กร่วมกันศึกษาวิธีทำป๊อปคอร์นรสช็อกโกแลตและวิธีการทำป๊อปคอร์นหลากสีจาก YouTube ครูและเด็กสนทนาร่วมกันเกี่ยวกับการทำป๊อปคอร์นรสช็อกโกแลตและป๊อปคอร์นหลากสี ครูและเด็กลงมือทำป๊อปคอร์นรสช็อกโกแลตและป๊อปคอร์นหลากสี วิธีทำป๊อปคอร์นหลากสี 1. ตั้งกระทะใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืช 3 ช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทรายขาว 3 ช้อนโต๊ะ ใส่เนย 3 ช้อนโต๊ะ ใส่สีผสมอาหาร 1 ช้อนโต๊ะ 2. คนให้เนยละลาย ส่วนผสมเข้ากัน เมื่อละลายใส่เมล็ดข้าวโพดดิบ1ถ้วยตามลงไป คนให้เข้ากัน 3. ปิดฝากระทะ คอยเขย่ากระทะ เพื่อให้ความร้อนกระจายอย่างทั่วถึง 4. เมื่อป๊อปคอร์นแตกตัวสุกแล้ว ให้นำขึ้นมาพักไว้จนเย็น ผลการทดลองทำป๊อปคอร์นรสช็อกโกแลตและป๊อปคอร์นหลากสี ที่เด็กอยากทดลองพบว่า ป๊อปคอร์นสามารถทำเป็นรสชาติต่างๆได้ และสามารถทำให้มีสีสันได้ ด้วยการใส่สีผสมอาหาร ทำให้ป๊อปคอร์นมีสีสันสดใสน่ารับประทาน
เป็นไงคะรสชาติ อร่อย
ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมการนำเสนอของโรงเรียนบ้านนำ้เที่ยง ขอขอบคุณค่ะ